อุ้ยไอช่อนมาแล้วพี่น้องอุ้ยตัวนี้ใสสวยเลยนะครับ ลุ้นด้วยกันครับมันจะกัดไอโม่ผมหรือเปล่าอุ้ยตัวใหญ่น่าดูพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ยกัดกัดเลยกัดกัด กัด เอามาแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแอบถ่ายดูปลากินเบ็ดเหมือนเดิมนะครับคลิปที่แล้วนะครับ FC ได้แนะนำผมมาว่าให้ใส่เป็นเหยื่อหมึกแห้งนะครับกับเหยื่อปูนะครับผมได้ลองใส่แล้วนะครับไอช่อนมันไม่กินเหยื่อผมเลยนะครับคลิปนี้ผมก็เลยต้องมาใส่เป็นไอโม่เหมือนเดิมนะครับไปลุ้นด้วยกันว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัวไอช่อนหรือเปล่าครับ เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยไอช่อนมาเฮ้ยโอ้นึกว่าไอช่อนพี่น้องที่แท้ก็ไอเต่านี่เองอู้ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอ้า นึกว่าไอช่อน ดมดมดมไอโม่ดูสิเอ้าไอโม่ตกใจนะครับไอเต่าดม นึกว่าไอช่อนหรือเปล่าโอ้ยดิ้นใหญ่เลยพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ไอเต่ามันไปแล้วครับโอ้ยตกใจหมดเลยไอโม่ว่านึกว่าไอช่อนมา เฮ้ยนี่ครับ เต่าเต่าเต่าต่อเต่าลังตุง ไปแล้วครับไปแล้ว ตายได้แดงๆเฮ้ยไอช่อนมันมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว อุ้ยใสสวยอยู่นะครับตัวนี้ ลุ้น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  ลุ้นด้วยกันว่า มันจะกินไอโม่ผมหรือเปล่าครับ ไปแล้วไปแล้ว ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ใสสวยอยู่นะครับน่าจะมี 4-5 ขีดอยู่ครับตัวนี้ ผมว่าไอโม่มันยังมองไม่เห็นไอช่อนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวมันก็กลับมาครับ ชมชมครับชมชม ลุ้นไปด้วยกันครับ ผมได้ลองใส่เหยื่อปูแล้วนะครับที่ FC บอกมามันไม่กินนะครับ ผมว่าเหยื่อปูน่าจะเหมาะตอนใส่กลางวันนะครับกับเหยื่อหมึกแห้งนะครับน่าจะเหมาะกับการใส่กลางวันมากกว่าใส่กลางคืนนะครับ ผมใส่มา 2-3 วันนะครับมันไม่ได้ปลานะครับผมถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับแต่มันไม่ได้ปลาผมก็เลยไม่ได้ลงให้ FC ได้ดูนะครับ เพราะว่าลงคลิปที่ไม่ได้ปลาไป เดี๋ยวก็ว่า ไม่ได้ปลาลงทำไมเฮ้ยพี่น้องมันกลับมาแล้ว ไอ้ช่อนกลับมาแล้วไอ้ช่อนกลับมาแล้วเฮ้ย เข้ามาใกล้แล้วพี่น้องเฮ้ยมีดมมีดม อย่านะอย่านะ ไอ้โม่อย่าดิ้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันเอาแน่ถ้ามันงอตัวแบบนี้พี่น้อง เนี่ยถ้ามันงอตัวแบบนี้เนี่ยผมว่ามันจัดแน่นอนเลยครับ อย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยกัดแน่นอนพี่น้อง กัด กัด งอแล้ว งอตัวแล้ว งอตัวแล้ว กัด กัด เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้อง น้ำกระจายอีกแล้ว อุ้ย ผมว่าแล้ว ขนาดไอ้โม่ไม่ดิ้นมันยังกัดเลย เฮ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ไซส์สวยนะครับตัวนี้ พอได้ป่นอยู่พี่น้อง สวยสวยสวยครับ ไซส์สวย เอ้ย มานี่แล้วพี่น้อง เต็มกราฟอีกแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปดีๆ แบบนี้ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ